สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ผมมีดวงน่าสนใจจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านนะครับ ว่ายังไงเรียกว่าจะได้แต่งงานรดน้ำสังฆ์ และยังไงจะได้หย่า อยู่ในดวงเดียวกันเลยนะครับ มาดูครับ ดวงชะตาของท่านผู้นี้เกิดวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลาตกฟาก สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เมื่อมาผูกดวงเปิดปฏิทินโหรแล้ว จะตรงกับวันจันทร์ ขึ้นสี่ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีวอก เขาจะมีลัคนาอยู่ราศีมีน จากข้อมูลเบื้องต้นแค่นี้เราก็ทราบนิสัยใจคอแล้วนะครับ คนราศีมีนเป็นรูปปลาสองตัวว่ายไปคนละทิศหางผูกติดกัน ดังนั้นคนผู้นี้เวลาเขาเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีๆ ก็ถดถอยได้ ไม่มีสาเหตุ และเวลาที่เขากำลังตกอับถดถอยอยู่นั้น ก็ก้าวหน้าเจริญได้ หาเหตุไม่ได้ เพราะปลาสองตัวนี้มันผัดกันมีแรงมากกว่ากันก็ฉุดไปทางใดทางหนึ่ง นอกจากนี้ ดาวเจ้าบ้านของราศีมีนก็คือเลขห้าพระพฤหัส พระพฤหัสจึงเป็นตนุรักษ์ของเขา พฤหัสมีลักษณะอย่างไร ฉลาดลึกล้ำ ฉลาดล้ำลึก เป็นคนตรง เป็นผู้ใหญ่ มีท่าทางกิริยาเป็นผู้ใหญ่น่าเคารพนับถือ นี่คือลักษณะของเขา ต่อมาเวลาตกฟากของเขาเนี่ยนะครับ มันไปตกสัมมโนเลิก เลิกสัมมโน นักษัตรคือเรวดี คนที่ตกนักษัตรเรวดีเนี่ย จะเป็นผู้ทรงความรู้ ผู้ชายนี่อาจจะตรัสรู้เป็นอรหันต์ได้นะ ผู้หญิงจะเป็นแม่ชี ก็จากลักษณะแค่นี้เราก็ทราบแล้วว่า นิสัยใจคออุปนิสัยของคนเจ้าของราศีผู้เนี้ยเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้ น่าเคารพ แล้วก็ใจเย็น ทำไมถึงใจเย็นล่ะ ผู้ใหญ่นะ ใจเย็นอยู่แล้วนะ พระพฤหัสก็มีเป็นลักษณะของผู้ทรงธรรมก็ใจเย็น แล้วราศีมีนเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำ ก็ยิ่งใจเย็นเข้าไปใหญ่ ต่อมานะครับ ท่านดู ซ้ายขวาของลัคนา เป็นระยะสองช่องสามช่อง ไม่มีดาวเลย ดาวมาอยู่ด้านล่างนี้ทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าต้นชีวิต นี่คือต้นชีวิตตั้งแต่เกิดมานะครับ ต้นชีวิตมาจนเลยวัยรุ่นเนี่ย เป็นชีวิตที่เงียบเงียบเหงาเหงาไม่มีอะไรเลย ไม่มีความโลดโผน ไม่มีสิ่งที่จะจะน่าจดจำเลย และบั้นปลายชีวิตในช่วงท้ายของชีวิตเหมือนกัน ก็จะไม่มีเหมือนกัน ดวงนี้จึงน่าสนใจว่า ในอนาคตข้างหน้า ถ้าเขาไม่เตรียมตัวไว้ให้ดี เขาจะเกษียณอย่างว่างเปล่า มาดูต่อนะครับ เมื่อเราผูกดวงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพลอตดาวเรียบร้อย พลอตดาวลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาหามาตรฐานของดาวแต่ละดวง ทำหน้าที่อะไร กรณีนี้ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่นี่นะครับ ไม่มีมาตรฐานใดๆเลย แล้วมาพระอาทิตย์ทำหน้าที่อะไร ก็ไปดูว่าเรือนเขาเป็นอะไรปั๊บเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเรือนนี้คืออริ เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ทำหน้าที่อริ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ยิ่งใหญ่ทำหน้าที่อริก็อริตัวใหญ่ละ พระจันทร์ล่ะ พระจันทร์ของเขาเป็นนิด อยู่ตำแหน่งนี้เป็นนิด นิดแปลว่าน้อย แปลว่าเล็กด้อย แล้วพระจันทร์ทำหน้าที่อะไร พระจันทร์เป็นเจ้าของเรือนนี้ปุตตะ ทำหน้าที่ปุตตะคือบุตรบริวาร เพราะฉะนั้น คนผู้นี้จะมีบุตรบริวารที่ไม่ใช่เป็นนายพลนายพันเล็กๆ แต่ทำความเจริญให้กับเจ้าชะตา เพราะว่าอยู่ในภพสุภะ คือความเจริญก้าวหน้า ดาวต่อมานะครับ ดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่ที่ไหน อยู่ที่เดียวกันกับภพสุภะนี้ อยู่ที่เดียวกันกับพระจันทร์ ดาวอังคารของเขาได้เกษตรได้ราชาโชค พระอังคารอยู่ที่ราศีเนี้ยเป็นเกษตรมั่นคง ราชาโชคได้มาขออภัยแก้ไขยาจกโชค จะได้โชคได้ด้วยวิธีการขอ มันไม่หล่นมาเองหรอกครับ ขอแล้วจะได้คนนี้นะครับ แล้วดาวอังคารทำหน้าที่อะไร ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่สุภะ ดาวอังคารอยู่ตรงนี้เจ้าเรือนทำหน้าที่กระดุมพระ เขาจึงทำหน้าที่ทั้งกระดุมพระทั้งสุภะ ต่อไปดาวพุธ ดาวพุธนะครับ อยู่ที่นี่ อยู่ในภพมรณะ มาตรฐานมีอะไร ไม่มี ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอะไร เป็นเจ้าเรือนเรือนนี้ ปัตตนิ และเป็นเจ้าเรือนเรือนนี้ พันธุ ดังนั้นพระพุธจึงทำหน้าที่ทั้งปัตตนิทั้งพันธุ ดาวพฤหัสล่ะ ดาวพฤหัสอยู่ที่นี่ มีมาตรฐานเป็นประ ประแปลว่าขาดขาด ไม่ประติดประต่อเป็นห่วงห่วง แล้วพระพฤหัสเขาทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ตนุ ทำหน้าที่กัมมะ เพราะฉะนั้นจึงแปลได้ในตัวว่า เจ้าดวงชะตาคนนี้เนี่ย ตนุลักษณ์เขาคือเลขห้านี่ด้วยนะ มีการงานที่เป็นประ กัมมะเป็นประ คือเข้าเข้าออกออกงาน อาจจะเปลี่ยนงานบ่อย คืองานกระท่อนกระแท่น มีมั่งไม่มีมั่ง ถ้าเปิดร้านค้าก็คือมีลูกค้าเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง อย่างนี้ และตัวเขาเองก็เหมือนกันลักกระปิดลักกระเปิด เพราะ พระพฤหัสทำหน้าที่ตนุตัวเขาด้วย ต่อไป ดาวหกพระศุกร์ พระศุกร์อยู่ที่นี่ ไม่มีมาตรฐานใดๆเลย เป็นพระศุกร์ธรรมดา และพระศุกร์ทำหน้าที่อะไร เป็นเจ้าเรือนสหัชชะการเปลี่ยนแปลงเพื่อนฝูง และเป็นเจ้าเรือนมรณะ ความตายความเสียหาย ต่อมานะครับ ดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์อยู่ที่นี่ ไม่มีมาตรฐานอื่นนอกจากตัวนี้สองกา ดาวสองกานี่คือดาวที่ ด้อยลงไปครึ่งหนึ่ง ในกรณีที่ดาวเสาร์ สองกา ดาวเสาร์จึงด้อยลงไปครึ่งหนึ่ง ดาวเสาร์เขาทำหน้าที่อะไร ลาภะครับ เจ้าเรือนลาภะ เพราะฉะนั้น เขาจะเป็นคนมีลาภผลลาภผลประโยชน์เป็นลาภะเนี่ย จากปัตตนิ คู่ครองหุ้นส่วน แต่ว่ามันเป็นลาภผลที่มันสองกา ถูกโกง ได้มาห้าสิบบาทเขามาบอกยี่สิบห้าบาท อย่างนี้ นะครับ ต่อไปดาว ราหู ดาวราหูอยู่ที่นี่เป็น จุลจักร คือเป็นโชคเล็กๆ มีความ พยายามเล็กๆน้อยๆ ขยันเล็กๆน้อยๆ ไม่ไม่ได้ต่อสู้มาก เป็นจุลจักรอยู่ที่นี่ นะครับ แล้วดาวเสาร์ เออ โทษที ดาวราหูทำหน้าที่อะไร ดาวราหูอยู่ราศีกุม ทำหน้าที่วินาศ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเรื่องวินาศ ความเสียหาย ปุตตะจากบุตรบริวาร แต่ไม่มาก เล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อย แต่ยังครับ เพราะมันมีก้าวมาคุมด้วย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนั้น เรามาดู เรายังไม่ไปเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาหาอายุ อายุปัจจุบันเขาก่อน วันที่ผมทำคลิปเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกุมภาพันธ์วันที่แปด ส่วนตรงข้างล่างนี้คือวันเดือนปีเกิดของเจ้าชะตา สองห้าสองสาม เดือนตุลาวันที่สิบสาม ลบกัน แปด ลบสิบสาม ไม่ได้ยืม ยืมเดือนมาหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนมีสามสิบวันนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นสามสิบแปด สามสิบแปด ลบสิบสาม เหลือยี่สิบห้า ตอนนี้เดือนเหลือหนึ่งเดือน ลบสิบเดือนไม่ได้ ยืมปีมาครับ ยืมมาหนึ่งปีมีสิบสองเดือน บวกกับอีกหนึ่งเดือนที่มีอยู่ก็เป็นสิบสามเดือน ลบสิบเดือน เหลือสามเดือน หก ถูกเขายืมเป็นหนึ่งเหลือห้า ห้าลบสามเหลือสอง หกลบสองเหลือสี่ จึงได้อายุเขา สี่สิบสองปีสามเดือนยี่สิบห้าวัน อายุย่างสี่สิบสาม ก็มานับจากลัคนาไป หนึ่ง สอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง นึบ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ตึ๊บ สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ตกที่นี่ วางลัคนาจรไว้ ข้างนอก ลัคนาจรอยู่ที่นี่ และเหล่านี้คือดาว ที่อยู่บนท้องฟ้าจริงในวัน วันนี้ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอดเอาไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูว่า ในกรณีที่อายุเขาตก ช่องนี้ปัตตนิจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะบอกได้เลยว่า ในปีนี้ ปีที่เขาอายุย่าง สี่สิบสาม ทั้งปีเนี่ย เขาจะต้องผูกพันกับเรื่องเหล่านี้ ปัตตนิ ซึ่งปัตตนิเนี่ยมีความหมายหลายอย่าง เช่น คู่ครอง หุ้นส่วน การผ่อนชำระ คดีความทางแพ่ง ความร่วมมือ เมียน้อยผัวน้อย จะเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาจะยุ่งวุ่นวายอยู่ทั้งปีเรื่องเหล่านี้ ก็ยังดีนะครับ เพราะปีหน้ามองไปเนี่ยคือจะตกมรณะ เจ็บไข้ได้ป่วยละ แต่อย่าเพิ่ง เรากลับมาดูดวงตรงนี้ก่อน เราได้เรื่องแล้วนะว่า เรื่องใหญ่ประจำปีเนี่ย ของคนคนนี้จะเกี่ยวกับเหล่านี้ เรารู้แล้วว่าปีอายุย่าง สี่สิบสาม เขาจะต้องวุ่นวายกับเรื่องอะไรบ้าง ในการอ่านดวง ทั้งพื้นดวงเดิมและดวงจรไม่ว่าจะอ่านยังไง ให้ทำขั้นตอนเหมือนกันทุกครั้งนะครับ คือพลอตดวงดาว หาอายุ พลอตให้เรียบร้อย แล้วก็มาขั้นที่สอง อ่านดวงเดิมไว้ก่อน เพราะว่ามันจะไม่หนีจากดวงเดิมสักเท่าไหร่ อ่านพื้นดวงเดิมไว้ก่อน มันเสมือนหนึ่งกับว่า เรากางแผนที่ออกมาเห็นภาพทั้งจังหวัด แล้วเราก็เลือกว่าเราจะไปที่ไหน เป็นน้ำตก ไปภูเขายังไง แล้วจึงค่อยอ่านแผนที่ว่าจะไปได้ยังไง ซึ่งในการดูดวง แผนที่นั้นก็คือการอ่านตนุ นี่ อ่านตนุ หรือลัคนานั่นเอง ของท่านนี้นะครับ เรามาอ่านดูนะครับ อ่านจากตนุไป ดาวเจ้าเรือนที่ ลัคนาอยู่คือดาวพฤหัส ก็มาหาว่าพฤหัสอยู่ไหน ติ้ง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 พฤหัสอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นปัตตนิ เราจึงอ่านดาว ทางลัคนาได้ว่าตนุ ปุ้งมาอยู่นี่ปัตตนิจังหวะที่หนึ่งได้แล้ว มาอยู่ปัตตนิ ปัตตนินี่คือตัวนี้นะครับ เจ้าเรือน แล้วเจ้าเรือนไปอยู่ไหน ปุ้งมาอยู่ที่นี่ มรณะ จึงอ่านตนุของเขาได้ว่าปัตตนิมรณะ ตนเองจะต้องผูกพันกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน เรื่อง เสียหายเรื่องตายจากเรื่อง ไปไกลๆกัน นี่ บอกให้รู้แล้วว่า มันจะเป็นอย่างนี้นะ ยังไม่พอเราต้องได้ความมั่นใจเราก็ต้อง อ่านจากตนุลักษณ์ตนุลักษณ์ ตนุลักษณ์ก็คือ เจ้าเรือนที่ลัคนาอยู่คือพฤหัส พฤหัสอยู่ที่นี่ อ่านเข้าหาตัวเองก็ได้ตนุ อ่านไปจังหวะที่สองได้ กระดุมพระ อ่านจากตนุลักษณ์นะได้ตนุกระดุมพระ ตนเองจะได้เกี่ยวข้องกับการเงิน ดังนั้น จากการอ่านทางลัคนาและอ่านทางตนุลักษณ์ จึงจะได้ออกมาว่า ปัตตนิมรณะกระดุมพระ เพราะฉะนั้น เรื่องที่ตนเองจะต้องเผชิญในปีนี้ ก็คือเรื่องการ ฟ้องร้องดำเนินคดีด้านการเงิน การแบ่งปันมรดก คดีความทางแพ่ง การแตกคอกัน การทำประกันชีวิต การเคลมประกันเหล่านี้ ซึ่งทั้งหมดเรื่องเงินเป็นใหญ่ ทีนี้ ผมจะสอนเกณฑ์สำคัญนะครับ ดาวคู่นี้ พระพฤหัส กับพระอาทิตย์ อยู่ร่วมกันที่ไหนก็ช่าง แต่ถ้าอยู่ร่วมกันเนี่ยสองตัวนี้เรียกว่าเกณฑ์ทักษิโนทก หมายถึงว่าเจ้าชะตาจะได้มีการแต่งงานโดยการรดน้ำสังฆ์ ก็คือแต่งงานอย่างถูกต้องตามประเพณีตามกฎหมาย เกณฑ์นี้นะครับ ห้ากับหนึ่งเนี่ยทักษิโนทก อีกตัวหนึ่ง คู่นี้นะครับ สองกับสาม อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ มันมีเรื่องชู้สาวแน่นอน ถ้าเป็นผู้ชายเสน่ห์มาก ผู้หญิงเข้าหาเยอะ ถ้าเป็นผู้หญิงมีชู้ อยู่ภพสุภะด้วย เยอะเลย ทีนี้เรามาดูนะครับ ในช่อง ที่ตรงข้ามกับลัคนา คือปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองทำไมคู่คู่ครองถึงอยู่ตรงข้ามกับลัคนาล่ะเพราะมันคนละเพศคนละฝ่าย เหมือนกับ คนละขั้วกันเลย ไม่มีผู้ชายแต่งกับผู้ชายผู้หญิงแต่งกับผู้หญิงแล้วจะได้ลูก มันก็ต้องเป็นชายกับหญิง นะครับทีนี้สำหรับดวงนี้ ที่ลัคนาเขาไม่มีดาวแต่ว่าที่ปัตตนิเขาเนี่ยมีดาวถึงสามดวง บอกให้รู้ว่าคนนี้เจ้าชะตานี้มีคู่มาก จะเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ไม่รู้ รู้แต่มีคู่มาก แล้วทีนี้ยังไง อย่างนี้ครับ คู่ห้ากับเจ็ดคู่นี้ ทางดวงชะตาเรียกว่า คู่แสนสาหัส จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งแสนสาหัสมาก แต่แสนสาหัสแล้วดีขึ้นนะ อย่างเช่น ไปผ่าตัด แปลงโฉมอย่างเนี้ย เจ็บปวดทั้งเงินทองเจ็บปวดทั้งร่างกาย แสนสาหัสไหม ต้องมาเปลี่ยนบัตร ต้องมาเปลี่ยน เอกสารเยอะแยะแสนสาหัสมากแต่ได้คนใหม่ที่ดีขึ้น แต่มันมีเป็นประจำเนี่ย และคนนี้อยู่ในภพ ปัตตนิแปลว่าเขามีการเปลี่ยนคู่ด้วยความแสนสาหัส อยู่ ทีนี้เจ็ดนะครับ มีแรงเอื้อม สามารถยืดมือไปได้ ด้วยกำลังของเขา ไปทำอะไรต่อมีอะไรได้ไกลถึงสามกับสิบช่อง นับ หนึ่งคือนับตัวเองเป็นช่องแรกเสมอ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นแรงเอื้อมเขาสามมาอยู่ที่นี่ มาช่องนี้ ปัตตนิเขาเอื้อมมาถึงสุภะ ถ้าเป็นดาวอื่นๆนะ เอื้อมมาอย่างนี้คือความสุข คู่ครองความสุข แต่ดาวสามกับดาวเจ็ดเนี่ย มันเป็นคู่แตกหัก ฟ้องร้องดำเนินคดีที่ผมเรียกว่าสามเจ็ดเสร็จทุกรายเพราะยังไม่เคยเห็นพ้นได้เลย นี่ มาละเจ็ดเอื้อมมือมาถึงสาม สามนี่มีแรงเอื้อมสี่กับแปด หนึ่งสองสามสี่ไม่โดนใคร ห้าหกเจ็ดแปดไม่เอาโดนใครสามน่ะเอื้อมไม่ถึงใคร ทำอะไรใครไม่ได้ มีไอ้เจ้าเจ็ดเนี่ยมันเอื้อมได้หนึ่งมันเอื้อมได้สามกับสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ที่สิบไม่มีมีที่สามโดนตรงนี้ สามทำหน้าที่อะไร สามทำหน้าที่สุภะ กระดุมพระเพราะฉะนั้น เจ็ด จึงฟ้องเรื่องการเงิน ความมีความสุข นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าคนนี้ มีดวงที่จะ แต่งงานอย่างถูกต้องก็คือนี่ สมบูรณ์มากเลยนะครับ คือมันอยู่ในภพปัตตนิพอดี ดาวคู่นี้ทักษิโนทกนะ แต่งงานนี่เกณฑ์แต่งงานของเขา แล้วเกณฑ์หย่าของเขาเจ็ดสามสามเจ็ด หย่าหย่า หย่าแน่นอนเพราะอะไรเพราะมันเป็นปัตตนิกับสุภะปัตตนิคือคู่ครองฟ้องหย่าเอา แล้วยังไงอีกมีครับมีเลขสอง ดาวสองเนี่ยทำหน้าที่ปุตตะกิ๊ก แปลว่ากิ๊ก มาอยู่ที่สุภะ คนนี้มีกิ๊ก คนนี้ฟ้องเอา แตกหักฟ้องหย่าเจ็ดสองคือคู่พลัดพราก การจะพลัดพรากกันก็ด้วยการ จากกันด้วยดีหรือจากกันไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ย ดวงของคนคนนี้ มีจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ดาวปัตตนิ อยู่ในเรือน เรือนนี้นะ เขาอยู่ไหนเขาอยู่มรณะ ก็หมายความว่าคู่ครองเขาตาย โอกาสที่คนนี้ ดาวเนี้ยคู่ครองตายจะมีเยอะมากเพราะมันเป็นปัตตนิมรณะตายแง่ๆเลย พอคู่ครองตาย แล้วใครมาฟ้องล่ะเนี่ย คนที่มาฟ้องเนี่ย ก็เป็น คู่ครองหรือฟ้องเรื่องคู่ครอง นี่คือ เหตุการณ์วันนี้ผมรู้สึกว่าผมสอนไม่ค่อยดี แต่คงเข้าใจ ดังนั้นผมจะยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณมาก